One, two, three, come on!
ดียังไง
วันนี้เราอยู่กับเซียนไผ่เก้าดาวสองขั้นเลยนะคะ คนหนึ่งก็คุณสุภาพมีไข
อ่า
่ อีกท่านหนึ่งนะคะ จากสุราษฎร์ธานีคุณมิสเตอร์เคค่ะ
อันนี้อันนี้อีกอีกคนหนึ่งมาเป็นนักเรียน
อีกคนหนึ่ง
มาเป็นนักเรียน
อันนี้มาเป็นนักเรียน
มาเป็นนักเรียนขอว่ามาเรียนหน่อยมันเป็นยังไง
โอเคโอเค
อ่ะลองว่าที่ตัวนี้อะไรครับ
อ่ะเราฟังจากเจ้าของสวนนะคะ
อ่าให้เจ้าของสวนคุยแล้วกัน
ที่พัทลุงนะคะสวนนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแย่งซีนซะหมด
อ่าตัวตัวนี้ถ้าในบรรดากัวดัวนะ ตัวสองสีนี่จะเป็นตัวที่โตเร็วที่สุด แล้วก็ ขนาดลำก็น่าจะโตที่สุดในตอนนี้ที่เรา ทดลองปลูกก็คือมีทั้ง ตัวธรรมดาแล้วก็ตัวหนามน้อยแล้วก็อีกตัวก็คือใบไอตัวแสงจันทร์อ่า
แสงจันทร์
แสงจันทร์อ๋อ
ข้อเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่มีขนลำเขาจะลื่นอ่าลำเขาจะลื่นมาก
เออเว้ย ใช่
อืม
อืม
ปุ๊บ
แล้ว
น่าจะสี่นิ้ว
ขนาด
สี่นิ้วกว่า
อ่าตอนนี้ก็ประมาณสี่นิ้วสี่นิ้ว
สี่นิ้ว
สี่
ได้
สี่สี่นิ้ว
นิ้วนะ
แล้วอ่า
กว่าได้แน่นอนนะตัวนี้สี่นิ้วกว่า
โอ้
สวยลำสวย
วันนี้จะแบ่งไป เพื่อเอาไปเป็นอะไร
ตัวอย่าง
ตัวอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวจะจะตัดแล้วก็เรามาดูกันเดี๋ยวเราตัดเสร็จก็ดูว่าขนาด
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ่าความหนาอะไรของมันอ่าเนื้อไม้ยังไงเดี๋ยวเรา
ไหนไหนครับลำไหนที่จะตัดเดี๋ยวจะได้มาบันทึกหน่อย อันนี้เหรอลำนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำนี้ลำนี้
โอเค
เดี๋ยวลำนี้จะตัด
อายุลำอายุลำประมาณ
อ่า อายุลำของลำนี้ก็ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสองปีอ่าครับผมเขาเริ่มตัดเอาไปเทสได้แล้วว่าความแกร่งหรือว่า
อายุลำ สามปีแล้ว อ๋อครับสอง ครับ
โอ้
เขาไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้าง
นี่
อืม
ผมว่าหนานะ
ที่ผมชอบตัวนี้
หนามากครับตัวนี้ลำตรงอืมตรงเป๊ะเลยครับผม
ตรงเป๊ะเลย ผมว่าน่าจะเกินยี่สิบเมตรด้วย นะ
อืม
ถ้าวัดกันนะยี่สิบเมตร
ได้ได้ได้เกือบเกือบ
ถ้าสุดปลายอ่ะ
ฮะ
อ่า
มีเสน่ห์ของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือข้อของเขาเนี่ย มันจะคลอดลงแล้วก็ป่งขึ้นอ่ะมันมันเหมือนแจกัน
โอ้
คล้ายๆแจกันอ่ะครับผมคล้ายๆไผ่น้ำเต้ายืดอ่ะ
สวยมาก
สวยสวยข้อสวยแล้วสังเกตความ ความยาวของแต่ละข้ออ่ะ คือข้อมันสั้นอ่ะพอข้อสั้นอ่ะทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวย
อืม
ทำเฟอร์นิเจอร์สวยหรือว่าจะเข้าอุตสาหกรรมเนี่ยอ่าลายที่ข้อมันจะถี่ทีเนี้ยลายจะเยอะจะสวยกว่าไผ่ข้อยาว ตัวตัวเก้าดาวเนี่ยครับผม ข้อสั้นมากนะ ยิ่งโตยิ่งสั้นอ่ะ
อันนี้ปลูก นะแล้วก็ นี่ดูนี่ข้างหลังนี่ นี่นี่คุณมาดูมุมนี้ดูหันมามุมนี้มันจะมีสีขึ้น ดูดูมุมนี้ มุมนั้นสีมันยังไม่ค่อยเยอะนี่ดูฝั่งนี้ สวยมาก สวยมากดูดิ โอ้ ไอ้ยะ ยะนี่
ความหนาความหนาพี่
ไอ้ยะ
นี่
ถึงจะร้องว่า
ดูสีด้วยดูสีด้วย
อืม
เกร่งมาก
อืม
แน่นอนเลยถ้า
ครับผม
ความหนา
มีเม็ดอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเม็ดไม้ไผ่เสี้ยนไผ่อย่างนี้
หนานะใช่ใช่
ดูโชว์
แกร่ง อ่ะ
ว่าความหนาของไผ่เก้าดาวสองสีจะหนาขนาดไหน
อ่ะ
ลองดูกันครับ
ดูสิมาดู
ลองดูลองดู
มาดูใกล้ๆเลย
วันนี้ไม่
โอ้
โอ้ยฉีกฉีกฉีกพี่
ไม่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 ชิกไม่ชิก
นี่ฉีกมาทางนี้หน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรไม่เสียหาย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียวฉีกข้อเดียว
ไม่เสียหายไม่เสียหาย โอ้โหแกร่งมากเลย
อ่า
เดี๋ยวนะอันนี้เราต้องทิ้ง
ผมว่าพี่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 เลื่อยมันจะไม่ได้ละ
มันมันจะมี
ตรงนี้
อ่า ระวังนะ
ครับ เอาไม่ให้เสีย
แกร่งมาก
ไม่ให้เสียครับเอาไว้ข้อเดียว
โอ้โห
นี่ ค่าตัดห้าร้อย
โอเคโอเค
อ่าสวยแล้วทีนี้
ค่าลองค่าลองของดูดูความหนาดูอยากดูความหนา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออ่าโอเค
โอ้ได้โอเคง่ายง่ายง่าย
อ่า
อืม
มาก
เอาเลย
อ่าเดี๋ยวก็ไปตรงนู้น
เดี๋ยวดูดูความหนาดูความหนา
เอาเลย
เดี๋ยวต้องตัดต้องแต่งก่อน
เลาะเลาะเลาะนี่หน่อย
อ่าเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวจะโดนเฉียว
เดี๋ยวเราตัดใหม่ อยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างคนละเรื่องกันเลย
ใช่ใช่ใช่พอลงมาข้างล่างโอ้
โอ้โหสวยมากเลยตัวนี้
ที่เห็นก็น่าจะติด ตั้งแต่โคนสุดปลายก็ ยี่สิบเมตร ประมาณนะครับผมเดี๋ยวจะวัดจากสลัก อ๋อน่าจะสิบกว่า
นะ
ห้าเมตรครั้งที่หนึ่งนะ
อ่าตรงนี้
อ่าตรงนั้นผมมองเห็นแล้ว ได้ได้ได้พี่พี่เดินไปเลย ห้าเมตรครั้งที่หนึ่ง อ่า
จำได้ไหม
ไปอีกไปอีกไปอีก อ่า
สิบเมตร
สิบสิบเมตร
สิบ
อ่าสิบเมตรเนี่ยสังเกตได้ก็คือ
นะ
ช่วงสิบเมตรเนี่ย
อืม
นะ
ขนาดของโคนกับปลายเนี่ยยังเท่ากันเลยครับผม
เสมอ เสมอกัน อันนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้
เสมอเสมอ
อ่าโคนกับปลายเนี่ยเท่ากันผมจำได้ครับเอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนไป
โอ้โหจ้ะ
อ่าจะดูคือ
ตรงนี้
ที่ผมดูด้วยตาเนี่ย
อ่ะอ่ะ
สิบสองเมตรโคนกับปลายเนี่ยเท่ากันคือถ้าเป็นไม้ใช้ลำเนี่ย
อ่ะมา
เราตัดเป็นท่อนละหกเมตร
อืม
ได้ครับพี่ สองท่อนอ่ะ
อืม
สองท่อนหกเมตรอ่ะ
สิบห้าเมตรครับ
อ่าสิบห้า
นี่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 
สิบห้าเมตรอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรจ้ะ
สิบห้าเมตรเราตีว่าเป็นไม้ใช้งานได้สิบสองเมตรครับพี่
อ่าโอเคโอเค
อืม
เพราะว่าตรงที่สิบอ่าตรงนี้สิบเมตรพี่ดูที่ที่ช่วงช่วงสองเมตรดิ
สิบห้าเมตร
ช่วงช่วงสองเมตรเนี่ยขนาดมัน
พอดีเลย
เท่าโคนเท่าปลายเลยอ่ะพี่สิบ
อืม
สิบสองเมตรเออเอาเป๊ะๆเลยว่ะคุณ
สองเมตรอ่ะ
อืมสิบสองเมตรนี่ได้
อ่า
สิบสองเมตรอ่ะไม่บันทึกหรือยัง
ก็คือได้หกเมตรสองท่อน
หกเมตรสองท่อนไม้สี่นิ้วเนี่ยผมละเอียดอ่ะไม่มันไม่นั้น
ถ่ายบันทึกอ่ะ
ไม่ยุ่ย
อืมโอเค ผ่าน